แล้วไงต่ออะไรอ่ะ อ้าวกรีดออกไปแล้วแล้วอย่าปล่อยให้ฉันอยู่คนเดียวอันนี้ขอร้องผมว่าผมเจอดีแล้วว่ะ cutscene นี้คือเราจะรอดหรือเราจะแห้งกัน โอ้โห แล้วเราก็กลับมากับเกมนี้ <laughs> เหลือเชื่อ คิดว่าจะไม่กลับมาเล่นแล้วนะเนี่ยล่าสุดเราทำโพลไว้ไงว่าแบบว่าคุณผู้ชมในช่องอยากจะดูผมเล่นเกมอะไรนะฮะแล้วประเด็นมันก็อยู่ด้วย ประเด็นมันคือแม่งเกมผีมันอยู่อันดับ2โอ้โหเอ้ยแล้วทีนี้จะทำยังไงนะฮะเนี้ยเราก็ต้อง ทำใจเรียนเนี้ยเราก็ต้องทำตามใจคนดูดิใช่ไหมก็ต้องเอาใจคนดูสักหน่อยเราก็ต้องมาเล่นนะฮะเนี้ยแล้วผลสรุปแล้วเป็นยังไงผลสรุปแล้วก็คือต้องกลับมาเจอกันในเกมนี้ยังไงล่ะฮะผมนะสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะผมนะวันนี้เราอยู่ในเกม White Day a Labyrinth Named School นะผมนะอ่ะกลับมาอีกแล้วใน part ที่3นะครับผมนะฮะซึ่งผมว่า part นี้นี่แหละนะ บอกก่อนเลยว่าเราน่าจะเจอของจริงและกุญแจอาคารหลักทางเดินหอประชุมนะครับผมนะ โอเค เฮ้ยเดี๋ยวคุณผู้ชม มาถึงปุ๊บคือเอาเลย มันมีเสียงยามเดินห้อยกุญแจกระตุ้งกระติ้งอยู่ตรงข้างหน้าห้องอะฮะเนี้ย อุ้ย คุณยามอุ้ยนั่นไง คุณยามอยู่นู่น ไปแล้ว อยู่นู่นฮะ ฮะ <laughs> ลุงยามไม่เห็นหรอกใช่ไหม ไปแล้วไปแล้ว โอเค โอเค ต้องไปต่อแล้วฮะกุญแจที่เราเก็บมาได้นั้นมันเป็นกุญแจไหนนะหอประชุมอาคารหลักประชุมอาคารหลักมันห้องไหนนักหนาวะเนี่ยมันเยอะแยะไปหมดเลยว่ะไม่รู้ว่าเดี๋ยวผมลองเดินไปไขที่ห้องชั้น2ดูแล้วกันนะฮะตรงนั้นที่มันล็อกไว้ฮะไม่แน่ใจว่าถูกต้องหรือเปล่านะฮะแต่ว่าถ้าเดินไปตรงนี้เนี่ยผมว่ามีเปอร์เซ็นต์ที่อาจจะไปโป๊ะเชะกับ อะไรฮะอะไรฮะอะไรฮะ อะไรฮะกูตะโกนนะกูตะโกนหาลุงยามนะผีก็ผีเหอะมาเหอะเนี่ย <laughs> ถ้ามึงเจอลุงยามกูไปมึงจะหนาวเดี๋ยวเดินลองเดินขึ้นไปดูไหมโอ้โหแต่ตัวละครที่แบบขี้เสือกนี่มักจะตายเร็วนะเนี่ยเอาจริงๆแล้วอะปากสั่นเลยเมื่อกี้แต่ไม่มีอะไรตรงนี้มันล็อกไว้ตรงนี้มันปิดไว้นะฮะบางเรื่องเราก็ไม่ควรจะรู้เนาะอันเนี้ยนะโอ้ผมว่าไปโป๊กอะลุงยามข้างหน้าปะเนี่ยถ้าลุงยามเขาเดินวนนะแน่เลยว่ะ ผมต้องคอยเงียบด้วยอะเพื่อฟังเสียงว่ามีเสียงกุญแจมาหรือเปล่า อยู่ฮะ เฮ้ยลุงไม่อยู่นะไม่อยู่นะ ไม่อยู่นะ ขายได้ไหม เฮ้ยขายได้ โป๊เช เฮ้ยเชี่ย ลุง ไอ้เฮียลุง <laughs> เดี๋ยว มึงมาดักโอ้โหแล้วเข้า cutscene เอาว่ะเหลือเชื่อ cutscene นี้คือเราจะรอดหรือเราจะแห้งกัน โอ้โห ไอ้เชี่ยอะไรวะเนี่ย <laughs> เจ๊โอ้โหเจ๊ มาถึงก็เอาเลยโอ้โหเดี๋ยวใจเย็น เฮ้ยอีเจ๊อย่าคานมาชิบหายแล้วข้างหน้าก็ผีข้างหลังก็ยาม โอ้โหจูออน แล้วเสียงแม่งดังไปไหนเนี่ยเอาหาย อย่ามาโบ๊ะข้างหน้ากูนะอย่านะ อะไรอะชุดสะสมคุณสามารถสะสมผีในเกมได้ <laughs> กูต้องสะสมผี มึงตลกเหรอต้องสะสมผีในเกมด้วยเหรอคือยังไงคือกูต้องสะสมผีเป็นคอลเลกชันเงี้ยเหรอคือแบบเป็น figure เงี้ยเหรอ <laughs> ถามกูไหมว่ากูเอาไหมอันนี้ถามกูหรือเปล่ากูอยากได้หรือเปล่าโดยรวบรวมเรื่องราวเกี่ยวกับผีทุกประเภทและเผชิญหน้ากับผีต่างๆโอ้โหแล้วตอนนี้ถ้าเกิดว่าผมกด spacebar ไปลุงยามก็จะไล่หลังผมอยู่ปะหรือคือยังไงหรือคือหรือยังไง <laughs> ปากสั่นแล้วนะ โอ้มันจะไม่ได้สั่นได้ไงไม่เจอผีเมื่อกี้มันเป็นผีจริงๆอ่ะโอ้แล้วตอนนี้แม่งยามก็ไล่หลัง มา เฮ้ยลุงยามไม่มาโอ้โหรอดโอ้โหเมื่อกี้ผีเมื่อกี้คือช่วยชีวิตเราไว้หรือนี่ขนาดยังไม่ได้มาในโหมดที่แบบว่ามาตุ้งแช่เรานะอันนี้แล้วเมื่อกี้คือยามเห็นผีแล้วคือแบบไปเลยเหมือนกันอะอันนี้ก็หนีเหมือนกันแหละอ้าวล็อกหมดนะอ้าวแล้วกลับมาอ้าว หนุ่ม เอ้าเจอใครอะเอาเจอน้องแว่น น้องแว่นเขามาดูต้นไม้แปลกๆเนี่ย คืออะไรไม่รู้เอ้าแล้วเราต้องตามน้องแว่นไปไหมเหมือนจะต้องตามนะ แล้วเราสุดแล้วเหรอผมว่าไอ้ประตูข้างหน้าตรงเนี้ยมันก็น่าจะเปิดไม่ได้เหมือนกันแน่เลยเดี๋ยวลองไปดูใหม่นะฮะเมื่อกี้ผมก็ไม่ได้ไปดู น่าจะเปิดไม่ได้ เอาเปิดได้ว่ะแล้วมันไปไหนต่อสิ โอ้แล้วมันไม่บอกเราด้วยว่าเราไปตรงไหนต่อฮะแล้วเราควรจะเดินตามน้องแว่นไปหรือเราควรจะไปข้างหน้านี้ต่อฮะเอานี่ตรงนี้มันน่าจะเป็นทางเชื่อมไปอาคารอีกอาคารหนึ่งนะครับอันนี้นะ ประตูหอประชุมล็อกเฮ้ย <laughs> คุณผู้ชม <laughs> ผมว่าผมเจอแล้วว่ะผมว่าผมเจอดีแล้วว่ะคุณผู้ชมคิดว่ายังไงอะคือแบบประตูข้างหน้าคือกูหันหลังมาปุ๊บคือประตูข้างหน้ามันปิดไว้อะแล้วคือไฟก็ดับอะไรจะมาก็มามันต้องมาแล้วแหละจังหวะเนี้ย เดี๋ยวก่อนอย่านะ เชี่ยอย่า มันต้องล็อกแน่ๆ เอาไม่ล็อกว่ะเฉยเลย เอาไม่มีแล้วมันจะปิดไฟทำไมวะเมื่อกี้คือยังไง โอ้ยแม่งเอ้ยแล้วต้องอัดให้ได้40นาทีแล้ว40นาทีมันช่างยาวนานเหลือเกินโอเคต้องน้องแว่นไปตรงนี้นะเจอไหมขอเจอหน่อยเหอะขอเจอเพื่อนร่วมทางหน่อยเหอะอันนี้ขอร้องเลยผมว่าต้องเดินไปเรื่อยๆก่อนอะผมว่าน่าจะมีประเด็นโอ้น้องแว่นน้องแว่นต้องไม่เชื่อแน่ๆเราเจอผีเฮ้ยเอ้า โอ้
I've seen you.
ฉันเคยเห็น นายนี่
What are you
นายมาทำ อะไร
doing here at this hour?
ที่นี่ในเวลาแบบนี้งั้นเหรอ เอาอยู่ๆก็เจอสาวในฝันเราเฉยเลยอันนี้ เอาน้องเขามาด้วยเหรอ ฉันอยากเอาไดอารี่มาคืนให้อ่ะ ฉันอยากเอาขนมให้เธออ่ะเอา อันนี้เข้าประเด็นไปเนาะ งั้นเราเอาไดอารี่มาคืนให้แล้วกันเนาะ ไอ้ขนมนี่มันคือของแถมมาแล้วเมื่อคืนตอนกลางคืนด้วยนะอันนี้คืออะไรวะน้องเขาจะมองเราแปลกปะวะ ตอบความจริงไปแล้วกัน
So you had it then.
นายเก็บมันเอาไว้นี่เองอ่ะ
You came here
นายมาที่นี่เพื่อ
just to do that?
เรื่องแค่นั้นน่ะเหรอ ใช่ ฉันเห็นจียอนด้วยนะ
Ji Hyun is here too?
จียอนอยู่ที่นี่ด้วยงั้นเหรอ เฮ้ย อะไรอะ เอาแผ่นดินไหว เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย มันใช่เหรอ โซยองทำบางอย่างหล่น อะไรอะการจำกัดเวลา ปริศนาพิเศษบางอย่างจำเป็นต้องแก้ภายในเวลาที่กำหนด คุณจะเห็นเวลาที่เหลือแสดงที่ด้านบนซ้าย คุณไม่สามารถบันทึกเกมได้ในขณะที่กำลังไขปริศนาอยู่ มีเวลาจำกัดโปรดจำไว้ขึ้นใจ เฮ้ย มีอย่างนี้ด้วยเหรอ โอ้โห ผมไม่ชอบอะไรที่มันแบบกดดันอย่างนี้เลยอะคือแบบมันมีเวลามาบีบอะแล้วเวลา10 นาทีเหรอ เฮ้ย แล้วเดี๋ยว โอ้โห แล้วปิดทุกห้องเลย แล้วคือตอนนี้มันให้เราทำอะไรวะ แป๊บหนึ่งมันไม่ขึ้นอะไรเลยอะไม่รู้เลยว่าให้ทำอะไร แล้วเมื่อกี้ผมเก็บกุญแจได้เหรอ หรือเรายังไม่ได้เก็บวะ ยังไม่ได้เก็บ ไอ้บ้า กุญแจ master key นะผมอาคารหลักหนึ่งนะครับ กุญแจนี้สามารถเปิดห้องที่ล็อกได้เกือบทุกห้องในอาคารหลักหนึ่งนะครับ เปิดได้ทุกห้อง ก็แสดงว่าห้องตรงข้างหลังตรงนี้ก็น่าจะเปิดได้นะ เนี่ยไอ้ห้อง3ห้องเนี้ยน่าจะเปิดได้ แล้วน่าจะมีความลับหรืออาจจะมีวิธีการช่วยอะไรสักอย่าง โอเค ผมวิ่งแล้ว ผมว่าตอนเนี้ยไอ้ช่วงเวลาที่มันบีบบังคับอย่างเงี้ย ผมว่ายามน่าจะไม่มาไล่เรานะ คิดว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกัน นี่ไงไขได้ไขได้ อันนี้น่าจะเป็นห้องชมรมเดินป่านะครับอันนี้เป็นอะไรให้เอกสารเวลามันนับไปวะ ไม่นับนะไม่นับนะ โอเคถ้างั้นเดี๋ยวขออ่านเอกสารเมื่อกี้แป๊บนึงนะฮะ ใบขอสั่งซื้อนะผมนะร้องขอไปที่สำนักงานหลักนะครับผมนะส่งโดยชมรมเดินป่านะครับคำขอก็คือสเปรย์ไล่แมลงเหตุผลนะเพื่อป้องกันความเสียหายที่เกิดจากแมลงขณะเข้าร่วมกิจกรรมกลางแจ้งคำเตือนเก็บให้ห่างจากความร้อนและเปลวไฟเนื่องจากมีสารไวไฟสูงมากนะครับอันนี้นะสารไวไฟเหรอไอ้เมื่อกี้ที่มันจับน้องผู้หญิงคนเมื่อกี้ไปอ่ะมันเป็นรากไม้น่าจะต้องใช้ไฟในการเผาหรือเปล่านี่ไงสเปรย์ที่ว่าสเปรย์ไล่แมลงนะผมมันคือสเปรย์กำจัดแมลงนะมีคำเตือนอย่างชัดเจนว่าอย่าใช้ใกล้ไฟนะครับ โอเคไอ้ตรงนี้เกมพวกนี้เปิดได้ไหม โอเคเปิดได้แต่ไม่มีอะไรนะ ผมว่าไอ้ quest อันเนี้ยน่าจะยังไม่ยากมากเท่าไหร่ผมว่า10 นาทีน่าจะเวลาเหลือๆนะครับอันนี้นะเพราะฉะนั้นแล้วอย่าโลกอย่าโลกอย่าโลกอันนี้อย่าโลก <laughs> บอกตัวเองอันนี้น่าจะเป็นห้องชมรมถ่ายภาพอะไรนั่นใช่ไหม เดี๋ยวก่อนนะโอเค อันนี้เป็นปากกาเคมีนะเอาไว้ save นะผมนะ แล้วก็มีอะไรไหมอันนี้เป็นกล่องเครื่องมือชุดปฐมพยาบาลฉุกเฉินนะผมนะ ตรงนี้มีเอกสารโอ้โหผู้ค้นหาความจริงภาษาอังกฤษล้วนอีกแล้วตรงนี้ไขได้ไหมไม่ได้ตรงนี้มีเก๊ะนะฮะขอเปิดดูก่อนแล้วกันนะ โอเคไม่มีอะไรในห้องนี้น่าจะมาแค่เก็บปากกาเคมีเฉยๆนะอันนี้ห้องอะไรเอ่ยห้องเก็บอุปกรณ์ใช่ไหมอันนี้น่าจะมีของดีๆผมคิดว่านะ เฮ้ยนี่ไงอะไรวะน่ะรวบรวมเบาะแสค้นหารหัสผ่านแล้วไขปริศนานะครับอันนี้เกี่ยวปะวะ แล้วจะไขยังไงอะผมจะดูยังไงวะแป๊บนึงนะเฮ้ยตรงนี้มีปากกาเคมีอีกอันนึงนะฮะ โอเคได้มา2อันแล้วอันนี้เปิดได้ไหม เฮ้ยยานะหมวกน่าจะเป็นของครูพละนะฮะ1983 1986เฮ้ยอันนี้น่าจะใช่1996ผมลอง1996ก่อนแล้วกันนะ1ใช่ไหม ไขยังไงวะ1 1 9ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่านะแต่ผมใช้อันที่มันเป็นล่าสุดอะถูกไหมเอาไม่ถูกเหรออุ้ยตอนนี้เวลาเหลือเท่าไหร่แล้ว8นาทีเฮ้ยอันนี้อะไรอะ จำไว้ให้ดีซ้ายแล้วขวาขวาแล้วซ้ายอ๋ออยู่นี่ <laughs> และอย่าสวมหมวกเมื่อไปพบพยาบาลในโรงเรียนนะฉันคิดว่าเธอเกลียดหมวกนั่นน่ะเอาเลยซ้ายและขวาเหรอซ้ายไปซ้ายก่อนใช่ไหมซ้ายแล้วก็ขวาแล้วก็ขวาแล้วซ้าย8683ยังไงวะเนี่ยแป๊บนึงนะ8683เดี๋ยวก่อนนะ หรือว่ามันมีความเกี่ยวข้องกับไอ้ตู้นี้วะ แป๊บนึงผมไม่เข้าใจ8683อ๋อนี่ไง8683 94 96แล้วยังไง <laughs> และอย่าสวมหมวกเมื่อพบกับหมวกเหรอว่ะเดี๋ยวก่อนนะเกมมันเล่นกับอันนี้ได้ป่ะเกมมันเล่นกับไอเทมได้นี่ใช่ไหม แต่มันไม่มีอะไรวะ มันไม่มีอะไรอ่ะมันไม่มีอะไรบอกว่ามันบ่งบอกว่ามันคืออะไรอ่ะแป๊บนึงนะแล้วเราจะต้องดูยังไงอ่ะนับตามอันนี้เหรอแต่เหรียญมันก็มีแค่3ประเภทนี่หว่ามันก็มีทองแดงเงินทองในตัวเลขที่เราจะต้องกรอกมันมี4อัน4ตัวเลขที่เราจะต้องกรอกนะฮะอันเนี้ยแล้วเดี๋ยวก่อนนะระหว่างที่นับอย่างนี้เวลามันเดินด้วยป่ะเอ้ยเวลามันไม่เดินนี่ใช่ไหมเวลาจะเดินก็ต่อเมื่อตอนที่เราอันนี้ใช่ไหมหาของโอเคนะฮะแสดงว่าผมมีเวลาคิดกับตรงนี้ได้ทั้งวันอะ <laughs> เอ๊ะหรือว่าผมคิดมากเกินไปจริงๆมันก็มีครบแล้วนี่หว่าแป๊บนึงนะผมคิดมากไป ก็แค่นับจำนวนเหรียญของแต่ละปีก็พอแล้วนี่หว่าผมไม่จำเป็นจะต้องไปนับแยกเหรียญทองแดงเหรียญเงินอะไรเลยจะแยกให้มันปวดหัวทำไมวะเนี่ยปี86อ่ะมี5เหรียญก็คือ5ปี83มี9เหรียญก็คือ9ตัว กูจะคิดให้มันงงทำไมวะ5924โอเค <laughs> ไอคนคิดเยอะก็คิดเยอะไป59โอเค59เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนต้องหมุนมาจากซ้ายซ้ายเป็น5พอดี59ใช่ไหม59ชึบ59 2 4ชิงชิงเอ้ยโอเค <laughs> กูคิดเยอะไปกูคิดเยอะไป <laughs> ตัวทำละลายเคมีนะผมนะตัวละลายที่ใช้ในห้องปฏิบัติการเคมีนะผมมันดูมีพิษและมีสัญลักษณ์หัวกะโหลกกับกระดูกไขว้อยู่นะครับอันนี้นะ poison นะฮะโอเคนะอันนี้น่าจะเอาไปแต่จริงๆไอ้สเปรย์ที่เราได้มามันก็เป็นสารเคมีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอวะ โอเคนะฮะเดี๋ยวห้องนี้น่าจะหมดแล้ว ห้องนี้น่าจะหมดแล้วห้องข้างหน้าก็ไม่มีอะไรแล้วแล้วไงต่อ อะไรอ่ะ เฮ้ยมีแน่ตุ้งแช่กูแน่เดี๋ยวคือเอาไหมคุณผู้ชม <laughs> <laughs> คือถามว่ารู้ไหมรู้อยากเห็นไหมก็อยากเห็นคือแบบเราจะได้คอลเลกชันผีมาไง คุณผู้ชมอยากได้ไหม figure ผีอ่ะใครจะไม่อยากได้ใช่ไหมกูคนนึงแล้วไม่อยากได้ใครอยากได้ก็ได้ไปเถอะ <laughs> แต่คืออันนี้ผมทำเพื่อคุณผู้ชมแล้วกันผมเชื่อว่าคือแบบมันแน่ๆแหละคือมันจ้ำแน่ๆคือมันจ้ำมาใส่หน้าต่างเลยนะเนี้ยแต่คือแบบอ่ะสักหน่อยไหมล่ะ ขนาดนี้เลยอ่ะ มาแน่มาแน่ มาจริง อุ้ยไม่มาว่ะอุ้ยไม่มาว่ะ อะไรวะ หรือว่ามันจะมาจ้ำเราทีหลังหรืออะไรหรือตอนนี้มันขี่คอกูอยู่ยังไงฮะไม่รู้แล้วไม่ไปแล้วเอ้ยแล้วมันไม่มาจริงว่ะเดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยอันนั้นนั่นนี่หรอนี่หรอนี่หรอเอาสารเคมีมานี่ไงเอาสารเคมีมา แล้วก็สเปรย์ไอ้ยาฆ่าแมลงนั่นคือมาทำอะไรวะ ไม่รู้เหมือนกันฮะอันเนี้ยอ่ะแล้วเรียบร้อยแล้ว แล้วไงสิ ไอ้ต้นไม้เขียวๆนั่นคืออันนี้เหรอมันคือไอ้รากปีศาจอะไรเนี่ยเหรอเอ้ยหรือว่าจะต้องทำลายไอ้รากอันนั้นหมดเลยวะไอ้รากที่มันเป็นต้นไม้อะไอ้รากที่มันเป็นต้นไม้เราต้องทำลายหมดเลยปะ เพราะว่าผมจำได้ว่ามันมีหลายจุดอยู่นะ นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มีนี่ไงนี่ไง เหมือนจะมีชั้นหนึ่งอีกหรือเปล่า มีว่าผมก็จำไม่ได้นะฮะนี้แต่ว่าผมว่าน่า จะยังพอมีเวลาอยู่นะครับอันนี้นะ ต่อให้เราเดาผิดนี่ไงมีที่ชั้นหนึ่งนะครับอันนี้โอ้ยแล้วน้องแว่นก่อนหน้านี้เข้ามาดูไอ้รากอันนี้ไม่ใช่เหรอวะหรือว่าน้องแว่นมีส่วนเกี่ยวข้องกับไอ้ต้นไม้อะไรนี่วะไม่รู้เหมือนกันฮะเนี้ยผมเดาไปก่อนเพราะว่าตอนนี้น้องแว่นก็หายไปเฮ้ยเหี้ยอะไรวะน่ะเฮ้ยอะไรอะคือเราสู้กับมันได้แล้วเหรอแป๊บนึงนะมันมีรากไอ้อันเมื่อกี้อีกปะผมว่าน่าจะคอยทำลายมันแล้วก็เขาเรียกไงนะไปตัดกำลังอะมีอีกปะ ไม่มีแล้ว ไม่มีแล้วปะหุย น่าจะไม่มีแล้วนะฮะอันนี้ไม่รู้ว่าผมจำไม่ได้อะถ้างั้นเดี๋ยวไปบวกกับมันเลยก็ได้ตอนนี้อีก5 นาทีนะผมนะโอ้โหตอนนี้ผมโลกจัดเลยว่ะ แล้วจะสู้กับมันยังไงก่อนอันนี้ โอ้โหต้นไม้ผี เฮ้ยอะโอ๊ยเจ็บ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 ครับโอ้โหไอ้หน้าแดงอย่างนี้คือกูจะตายหรือยังเนี่ยคือจะดูยังไงว่าจะตายหรือยังวะเฮ้ยมาอีกปะตีกูไปวะเฮ้ยโอเคให้มันตีหนึ่งทีเอ้ยทำอะไรไม่ได้เฮ้ยเดี๋ยวขอโทษ แล้วผมเริ่มตรงไหนเนี่ยกำลังโหลดที่บันทึกครั้งสุดท้ายเดี๋ยวครั้งสุดท้ายที่ว่านั่นคือ โอ้โหครั้งสุดท้าย น่าจะตรงที่เจอน้องเนี้ยนี่ไงไกลเลยโอเคอย่างน้อยแม่งคิดในแง่ดีก็มันก็ยังมา save ให้เราตรงนี้นะผมนะผมคิดว่าแม่งจะต้องไปเริ่มใหม่ตั้งแต่ตรงที่เรา save อะไอ้ตรงกระดานอะอย่างน้อยก็มา save ตรงนี้นะแต่ว่าเอาจริงๆมันก็ไกลอยู่ดีนะเนี่ย <laughs> เมื่อกี้เราโดนต้นไม้ตีไป3ทีใช่ไหมคือรับ damage ได้สูงสุด3ทีเหรอเอาจริงๆผมอยากให้มันมีหลอดเลือดให้เลยอ่ะคือผมไม่รู้ว่ามันเลือดเหลือเท่าไหร่ <laughs> ผมไม่ค่อยชอบเลยไอ้การที่แบบว่ามาดูแค่แบบว่าหลอดเลือดเหลือเท่าไหร่จากการที่แบบว่ามีรอยเลือดติดอยู่ตรงขอบจอเนี่ยแม่งมันดูไม่ออก <laughs> ดูไม่ออกเอ้ยอันนั้นอะไรอะแสงวิบวิบเห็นนะเห็นนะเธอ โอ้ยเงินโรงเรียนได้มา4 บาทแล้วตอนนี้หรือว่าไอ้ต้นไม้อะไรนั่นมันมีเยอะกว่านี้วะแป๊บนึงนะอ๋อมีตรงนี้จุดนึงโอเคผมว่าเราน่าจะต้องหาให้ทั่วนะฮะผมว่าเราน่าจะต้องหาให้หมดแล้วถึงจะเข้าไปในห้องไอ้ห้องสุดท้ายนั่นได้นะครับอันนี้นะถ้าเรายังทำลายไอ้พวกต้นไม้พวกนี้ไม่หมดอะแล้วเราเข้าไปอะเหมือนที่ผมเข้าไปเมื่อกี้ผมว่าผมน่าจะโดนทืบตายเอ๊ะมีปลูกต้นไม้ในอันนี้ปะเนี่ยในห้องน้ำปะเนี่ยมีกี่ต้นก็ไม่รู้นะเดี๋ยวผมเดินหาทั่วๆก่อนรอบนี้แม่งแม่อันนี้แหละ <laughs> ตอนแรกผมคิดว่ามันให้เราเข้าไปเอานั้นน่ะเอาสเปรย์ฆ่าแมลงอะไปฉีดไอ้ตรงกลางของไอ้ต้นไม้ที่มันเป็นแดงๆอะที่มันเป็นเหมือนหัวใจอะก็มันเป็นจุดเด่นซะขนาดนั้นผมก็คิดว่าแบบให้เอาสเปรย์ไปจี้หรือเปล่า <laughs> ที่แท้ไม่ใช่นะเข้าไปดูแล้วมันไม่สามารถทำอะไรได้นะอันเนี้ย ห้องนี้มีปะวะผมก็จำไม่ได้ไปดูกันนะ มีปะมีปะตรงนี้มีปะเหมือนจะมีนะเหมือนจะมีนะ นี่ไงครบแล้วป่ะ6 อัน6 จุดเพราะว่าถ้ามันมีเยอะกว่านี้ก็เยอะไปแล้วล่ะนะฮะ ฉันเพิ่งได้ยินเสียงที่น่ากลัวเฮ้ยนี่ไงน่าจะตุยแล้วน่าจะตุยแล้วไม่ตุยก็อ่อนแรงแล้วอันเนี้ยมาคำสาประดับพิเศษเหรอจะมาสู้พลังแห่งวิทยาศาสตร์อันนี้ <laughs> เฮ้ยนี่ไงมันอ่อนแรงแล้ว นี่ไงเอาน้ำยาสาดเข้าไป โอ้โหโยนยัดเข้าไปเลยนะอันเนี้ย <laughs> ตายซะ เรียบร้อยคนสู้ผีไอ้น้องโหนี่นับเป็นผีเหรอเนี่ย โอ้แต่ว่านี่มันผมว่ามันน่าจะแบบเบสิกอะเพราะว่าแบบผีต้นไม้คงไม่มีใครกลัวหรอกเฮ้ย อย่านะอุ้ยหลบได้โอ้โห The Matrix เอาเรื่อง พ่อหนุ่มอะไรฮะให้กดอะไรอีกอุ้ยกดขวา อุ้ยเอาอีกป่ะเอาอีกป่ะนี่เอาสเปรย์โอ้เดี๋ยว <laughs> โอ้โหเจอพลังสเปรย์เข้าไปเดี๋ยวนี่มันสเปรย์ยี่ห้อไหนวะเนี่ย อุ้ยมันยิงออกมาเป็นไฟเลยเหรอหรือว่าพื้นที่ไอ้รอบๆต้นไม้เนี่ยมันมีอุณหภูมิที่ร้อนมากๆนะครับอันนี้นะอาจจะเป็นไปได้มันอาจจะร้อนมากๆนะครับอันนี้เพราะว่าสเปรย์นี่มันมีข้อห้ามไงนะอย่าใช้ใกล้ไฟนะครับอันนี้นะ โอ้โหมีกล่องกระสุนด้วยสุดยอดนะอันนี้ไม่ใช่เหรอผิดเกมนะอันนี้โอ้ยมีโน้ตด้วยฮะอะไรอ่ะ บันทึกชั้นเรียนชีววิทยานะครับผมนะแมงมุมสัตว์ขาป้องที่เป็นแมงอะไรนะพวกมันไม่ใช่แมลงงั้นเหรอ8 ขาอีมี 6-8 ตานะครับส่วนของร่างกายได้แก่หัวหน้าอกและท้องแล้วความแตกต่างคืออะไรอ่ะมีทั้งแบบหลงทางและแบบปักหลักนะครับพวกมันไม่สามารถเคี้ยวได้พวกมันละลายเหยื่อด้วยของเหลวในกระเพาะอาหารกระดูกที่บางและลำตัวที่อ่อนนุ่มทำให้ยากต่อการสร้างตัวอย่างที่เก็บรักษาไว้ได้แล้วพวกเขาสร้างมันขึ้นมาในห้องชีววิทยาได้ยังไงอ่ะงานสัปดาห์หน้าคือการวัดน้ำหนักของแมงมุมโดยใช้ตัวอย่างครูสัญญาว่าจะเล่าเรื่องน่ากลัวในชั้นหลังเลิกเรียนในต้นสัปดาห์หน้าฉันตื่นเต้นมากเลยอ่ะ อะไรก็ไม่รู้แม่ง <laughs> น่าจะเป็นเหมือนแบบบันทึกเขียนเล่นเรามั้งนะฮะเดี๋ยวสำรวจดูก่อนนะเพราะว่าห้องนี้เราน่าจะยังไม่เคยมานะเพราะมันน่าจะเป็นตอนแรกมันน่าจะเป็นห้องที่เราล็อกไว้นี่ไงมันเป็นห้องที่ล็อกไว้นะครับอันนี้ไม่เคยมาสำรวจ ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรให้เราเก็บแล้วใช่ไหมโอเคมีแค่นี้นะฮะงั้นก็ออกไปแล้วจ้าไม่อยู่แล้วจ้าโอเคเดี๋ยวขึ้นไปหาน้องผมหางม้าก่อนนะอันนี้จำชื่อไม่ได้ <laughs> เรียกน้องผมหางม้าแล้วกันเอานี่ไงมันหายไปแล้วแล้วน้องเขาอยู่ปะ เฮ้ย น้องไม่อยู่แล้ว <laughs> เฮ้ยให้ตกใจทำไมอันนี้ แต่มีอะไรวิบวับก็ไม่รู้เฮ้ยโทเค็นไม้ โทเค็นที่มีสัญลักษณ์ไม้อยู่นะฮะมันให้ความรู้สึกโชคดี โอเค อ๋อถ้างั้นเดี๋ยวเราก็ต้องมาแงะตู้พวกนี้ต่อใช่ไหม มันจะมีอะไรไหมเนี่ย ตู้พวกเนี้ยเปิดมาไม่เห็นเจอ ไม่เห็นมีอะไรเลย ของอะไรก็ไม่มีสักอย่างเดียว อุ้ย เจอแล้ว อะไรอะกระดาษ โอ้โห เสียงที่กวักมือเรียกฉัน โอ้โห เป็นภาษาอังกฤษแล้วว่าผมอยากอ่านนะเนี่ย แล้วเป็นเรื่องเกี่ยวกับผีด้วยนะ แต่ว่ามันเป็นภาษาอังกฤษอะขี้เกียจแปลนะฮะ อันนี้แล้วก็ต้องมานั่งอ่านด้วยอันนี้ หมดยัง อุ้ย เข้าอีเวนต์เกมอีกแล้ว โอ้โห เหมือนตัวเราเดินหงอยออกมาเนี่ย
Hey,
เฮ้
why are you still here?
ทำไมนายยังอยู่ที่นี่อีกล่ะ แต่ว่าเมื่อกี้มันเสี
Anyway,
ยงอะไรอะ
what was that noise I heard?
อุ้ย เจ๊คนนี้มา อุ้ย ยังน่ารักเหมือนเดิมเลย <laughs> โซยองหายตัวไปอ่ะ มีสัตว์ประหลาดต้นไม้ตัวใหญ่จับตัวโซยองไปอ่ะ ควรบอกไงดีวะ แบบนี้ <laughs> เธอบอกว่าสัตว์ประหลาดเจ๊แม่งไม่เชื่อแน่เลยอ่ะ แต่มันเป็นความจริงนะเจ๊แต่อยากดู reaction ของเจ๊อ่ะ ว่าแบบว่าถ้าเราบอกว่ามีสัตว์ประหลาดตัวใหญ่ มีไคจูเจ๊มีไคจู
Tree?
ต้นไม้เห รอ
Are you insane?
นี่นายบ้าปะเนี่ย <laughs> ฉันไม่เข้าใจหรอกนะว่านายพูดเรื่องอะไรอยู่อ่ะ
I don't understand what you're saying. Why are there so many guys in this school who are completely obsessed with So Young?
ทำไม ผู้ชายโรงเรียนนี้ถึงชอบ หมกมุ่นเรื่องโซยองกันนักหนานะ อ้าวโดนว่าอีก โอ้ยเจ๊แต่ผมพูดจริง นะ
She's not even that pretty.
เธอก็ไม่ได้น่ารักขนาดนั้นสักหน่อยอ่ะ อุ้ย <laughs> เฮ้ยอะไรอ่ะ
Hey,
นี่นายหรือว่า จริงๆแล้วอ่ะ
come on, be honest.
ที่นายยังอยู่ ที่นี่ยันดึกดื่นน่ะ
Are you here this late because you're into So Young as well?
ก็เพราะโซยองใช่ไหม
Is it
หรือเพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวัน white day
because tomorrow is White Day?
ตามนั้นเลยอ่ะแต่ไหนๆเจ๊เขาก็รู้ความจริงแล้วอ่ะพูดความจริงไปเลยก็ได้เนาะอันเนี้ย
So I'm right.
งั้นฉันก็เดาถูกกันสิ
Look,
นี่ฟังนะหนุ่มขี้ตื้อ
wake up, stupid. You think you're the only one So Young bewitched with that face of hers?
นายคิด ว่ามีแค่นายคน เดียวเหรอที่โซ ยองทำให้หลงเสน่ห์นะฮะ
You don't know this,
นายคงไม่รู้สิว่า
but she's a manipulative
หล่อนน่ะเป็นแม่มดจอมบงการนะจริงเหรอโซยองเป็นแบบนั้นจริงๆเหรอฉันว่าเธอเริ่มปากร้ายแล้วนะ
witch.
<laughs> นั่นดิแต่เชื่อใครดีวะแต่ว่าเจ๊คนนี้เขาก็ดูแบบดู character เจ๊แกก็ดูเหมือนแบบร้ายๆอยู่แล้วอะเหมือนแบบออกแนวเป็นแบบนางร้ายอะแต่โซยองนี่ดูคือไม่ได้เข้าข้างใครนะแต่คือแบบดูจากบุคลิกภายนอกอะแต่ดูโซยองอะดูเหมือนแบบว่าเป็นเหมือนแบบเป็นคนเก็บตัวหน่อยๆอะอันนี้ผมเชื่อตามที่ผมเห็นกันแล้วกันนะว่าเจ๊ไปแล้วเจ๊จะงอนปะเนี่ย <laughs>
Are you taking her side?
นายนี่กำลังเข้าข้างเธออยู่งั้นเหรอ แต่นั่นยังไม่หมด
And that's not all.
นะ
There are a ton of totally strange rumors about her.
มีข่าวลือแปลกๆมากมายเลยนะ เกี่ยวกับเธอน่ะ
Rumor has it,
ลือกัน ว่าโซยองน่ะ
So Young... Huh?
เฮ้ยอะไร
Did you hear something just now?
นะ นายได้ยินนั่นไหมอ่ะ อ้าวกรี๊ดออกไปแล้วแล้วอย่าปล่อยให้ฉันอยู่คนเดียวอันนี้ขอร้อง <laughs> ไปตามเสียงที่มาจากไหนสักแห่ง ตามซองอาไปดีกว่านี่ <laughs> ใครจะไปตามเสียงวะชิบหายแล้วไปไหนอะเจ๊ โอ้โหก็ต้องวิ่งตามเจ๊ออกมาเนี่ยแม่งไม่อยากอยู่คนเดียวกูก็ไม่ได้กล้าขนาด นั้น
You heard that, right?
นายได้ยินเสียงนั้น ไหมอะ
It was like a woman crying.
เสียงเหมือนผู้หญิงร้องไห้เลยอะใช่เหรอคือตอนนี้เราหลีเสียงเบามากเลยคือเราไม่ได้ยินอะไรทั้งนั้นแหละเนี่ย <laughs> คิดถูกแล้วที่หลีเบาได้ยินอะไรนะเธอพูดถึงเรื่องอะไรอะแต่จริงๆเราไม่ได้ยินอะพูดไปว่าไม่ได้ยินแล้วกันอันเนี้ยอะ
You didn't hear anything?
นายไม่ได้ยินอะไรเลยงั้นเหรอฉันได้ยินเสียงคนร้องไห้อะ
I heard a wailing sound. Oh,
จริงปะเนี่ย
it sounded like the crying of a ghost.
โอ้เสียงนั่นมันเหมือนเสียงร้องไห้ของผีเลยอะ
Maybe it was So-Young's dead sister.
บางทีน่าจะเป็นพี่สาวของโซยองก็ได้ที่ตายไปแล้วอะฮะพี่สาวเหรอพี่สาวของน้องผมหางม้าน่ะเหรอโซยองมีพี่สาวด้วยงั้นเหรอนี่เธอพูดเรื่องร้ายๆเกี่ยวกับโซยองอีกแล้วใช่ไหมโซยองมีพี่สาวด้วยเหรอเอานี้แล้วกันนะจริงเหรอ
Remember what I said?
จำที่ฉันพูดไม่ได้เหรอ
There were a lot of rumors about her.
มันมีข่าวลือ เกี่ยวกับเธอหลายเรื่องเลยนะ โซยองอะเลือกที่
So-young
จะมาเรียนที่นี่
chose to come to this school because of her sister, who killed herself 2 years ago.
ก็เพราะพี่ สาวของเธออะ ฆ่าตัวตายเมื่อ 2 ปีก่อนยังไงล่ะ
Her sister hung herself here,
เธอแขวนคอตัวเองที่นี่แล้วก็ไม่มีใคร
and nobody knows why she did it.
รู้เหมือนกันนะว่าทำไมเธอถึงทำแบบนั้นน่ะว่า
They say So-young sneaks in here at night
กันว่าโซยอง อะแอบเข้ามาที่นี่ตอนกลาง คืนเพื่อ
to try and contact the soul of her dead sister.
ติดต่อกับพี่สาวของเธอที่ตายไปแล้ว
You know,
ประมาณว่า
like with a Ouija board
เล่นผีถ้วยแก้วหรืออะไรสักอย่าง อะ
or something. Clinging to the past.
การยึดติดกับอดีตมันเป็น
Such a stupid thing to do.
เรื่องที่โง่มากเลยรู้ไหมฉันมั่นใจว่าเธอแค่อยากจะเจอกับพี่สาวจริงๆแม้ว่าจะเป็นผีก็ตามอ่ะแต่ก็แอบเข้าใจนะผมก็สงสัยอยู่แล้วแหละว่าทำไมน้องหางม้าเขาถึงอยู่ๆก็มาโผล่มาที่โรงเรียนตอนดึกๆดื่นๆคือมันแอบแปลกอะฮะเนี้ยถึงที่โรงเรียนนี้มันจะมีอะไรแปลกๆก็เถอะนะเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะที่น้องคนนี้เขาเล่ามาก่อนหน้านี้คือพี่สาวของโซยองคือผูกคอตายเหรอที่โรงเรียนเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะใช่อีผีผมยาวที่เราเจอตอนแรกปะเพราะว่าตอนที่มันเป็นฉาก cutscene มาคือถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะเป็นเขาผูกคอปะแล้วเขาก็ตกลงมาแล้วเขาก็คลานมาหาเราใช่ไหมใช่ปะวะไม่รู้ฮะอันเนี้ยแต่ผมก็ยังเข้าข้างโซยองอยู่นะครับอันนี้เพราะว่ามันอาจจะเป็นเรื่องที่ผิดนะเข้ามาในโรงเรียนตอนคืนแล้วก็มาเล่นผีถ้วยแก้วติดต่อกับพี่สาวที่เสียไปแต่ก็คือแบบมันอาจจะเป็นความเชื่อความหวังเดียวที่แบบว่าเธออาจจะได้คุยกับพี่สาวอะไรประมาณนั้นละมั้งนะฮะโอเคตอบนี้ไปแล้วกันเนาะ
Really what you think.
นายคิดอย่างนั้นจริงๆหรอ ยังไงก็เถอะโซยองอ่ะต้องมี
Anyway, So-Young is definitely up to something.
แผนการอะไรบางอย่างแน่นอนอ่ะ
And now we're mixed up in her freaky business.
และตอน เนี้ย พวกเราก็น่าจะเข้ามาพัวพันแล้วด้วยอ้าวแล้วรู้ได้ไงว่าเราเข้ามาพัวพัน <laughs> คือหลังจากนี้ไม่คิดว่าผมจะแบบกระโดดออกหน้าต่างแล้วก็ไปเลยเหรอ <laughs> ไม่คิดอย่างนี้บ้างเหรอทำไมอ่ะไม่น่าจะใช่อย่างนั้นนะโซยองคงมีปัญหาถ้าพวกเรารู้อ่ะเธอเองก็พิสูจน์ไม่ได้นี่นะนั่นดีไม่น่าใช่หรอกมั้ง อะไรของนายเนี่ย
What's with you?
ทำไมนายถึงต้องเข้าข้างเธอด้วยอ่ะ
Why are you taking her side? You know what?
รู้อะไรไหม
There's something fishy about you.
นายเริ่มมีกลิ่นตุ่ๆแล้วนะ
Are you two working together?
นายกับ เธอร่วมมือกันใช่ไหมเนี่ย
Save your breath.
เก็บคำอธิบายของนายไว้เถอะไม่
No excuses.
ต้องมาแก้ตัวฉันตัดสินใจ
I've already decided that I can't trust you.
แล้วว่าฉันเชื่อใจนายไม่ได้อะ และฉันสัญญาได้เลยว่า
I promise you, I am not getting played by that little witch.
ฉันจะไม่เล่น ตามน้ำกับยายแม่มดนั่นแน่นอน โอ้ยโอ้ยเจ๊งอนแล้ว <laughs> เจ๊อย่าเพิ่งงอนดิโอ้โหเฮ้ยเฮีย <laughs> นึกว่าใครมานั่งคุกเข่าอยู่ตรงนี้ปะโถเอ้ยลากไม้เฮ้ยโอ้โหแล้วหลังจากนี้ต้องทำอะไรต่อครับเนี่ยไม่รู้เลยฮะแต่ที่แน่ๆคือไม่ไหวแล้วฮะอันเนี้ยขอ save ได้ไหมอันเนี้ย <laughs> ขอ save ได้ไหมอันเนี้ยขอเลยนะโอเคครับผมเดี๋ยวผมขอพักไปตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับเกมWhite Day a Labyrinth Named School นะผมนะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า เขาเรียกไงนะเฮ้ยเหี้ย อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ เชี่ยอะไรเนี่ยเดี๋ยวกูกำลังจะปิดคลิปไอ้ห่าจิกเขาอยู่นะเดี๋ยวมีผี PNG มาแปะหน้าจอเฉยอะไรวะโอ้โหท้ายที่สุดมึงก็เอากูจนได้แม่ง <laughs> กูพอสเกมไว้อย่างนี้คงไม่มีใครมาทำอะไรเราได้ทั้งนั้นเลยนะเนี่ย <laughs> ไม่ว่าจะผีหรือยามก็ตามอันนี้กูพอสเกมอยู่นะห้ามมาตุ้งแช่นะถ้ามึงทำได้มึงโกงนะเนี้ยกูลบเกมทิ้งเลยนะ <laughs> โอเคครับผมก็ขอจบไปก่อนแล้วกันนะเกม White Day a Labyrinth Named School นะผมนะคลิปนี้ก็เป็น part ที่3แล้วนะผมนะอันนี้นะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมคนไหนชอบนะผมอยากให้ผมมาเล่นต่อ <laughs> ก็ไม่เอาแล้วได้ไหม <laughs> ไปชอบเกมอื่นไม่ได้เหรอ <laughs> ทำไมชอบดูเกมผียังไม่เข้าใจอ่ะอันเนี้ยเกมสนุกสนุกเกมที่แบบเล่นเพลินๆคลายเครียดเกมดีๆทั้งนั้นหามาให้ดูไม่ดู <laughs> ดูเกมอะไรเกมผีแม่งเลยปากสั่นแล้วเนี่ยพูดเล่นพูดเล่นนะครับผมนะ จากที่ผมสร้างโพลไปล่าสุดนะครับนะก็มีคนเข้ามาโหวตเกมผีเป็นอันดับ2เลยนะครับนะถึงมันจะใกล้เคียงกับอันดับ3อันดับ4ก็เถอะนะแต่ก็ยังไงเกมผีมันก็ได้อันดับ2แล้วนะผมก็เลยอยากจะมา service คุณผู้ชมที่เข้ามาดูด้วยนะครับนะผมก็เลยจัดตารางเดือนนี้นะผมนะในช่วงวันเสาร์นะผมนะให้เป็นเสาร์แห่งเกมผีไปเลยละกันนะฮะนี้นะแต่ก็สัปดาห์เว้นสัปดาห์นะเนี่ย <laughs> ถ้าเล่นเกมผีทุกสัปดาห์นี่คือไม่ไหวนะอันนี้ไม่ไหวจริงอันนี้ <laughs> ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับตารางเดือนในกุมภานี้นะผมนะหรือว่าจะ request เกมอะไรเพิ่มเติมนะฮะที่ทางที่ดีไม่ใช่เกมผี <laughs> request มาได้หมดนะครับวันนี้นะนะคอมเมนต์พูดคุยกันได้เสมอนะวันนี้นะโอเคครับผมยังไงก็ขอบคุณคนมากๆนะที่เข้ามารับชมกันจนจบนะผมนะไว้เจอกันใหม่นะโอกาสหน้าเกมหน้าคลิปหน้านะผมจะเป็นเกมอะไรผมสวัสดีก็สวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีผม